สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรครับมารีวิวนะครับ เปิดกล่องแกะกล่องให้ให้รีวิวให้ดูนะครับ แกะกล่องเพื่อมีสมาชิก FC ส่งเหรียญมาขายนะครับ เป็นเหรียญรายการย่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาทำคลิปแล้วก็ พูดคุยเล็กน้อยนะครับ กับสมาชิก FC นะครับนี่นะครับก็ส่งมาจาก จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ก็ สมาชิก FC ท่านนี้ก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับว่า รับซื้อไหมนะครับ ก็ส่งมาหลายรายการเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า รายการที่ผมประกาศรับซื้อ มีแค่ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้รับซื้อทั้งหมดนะครับ รับซื้อแค่รายการที่ประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญ ย่อยๆนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรนะครับ มาทำคลิปให้รู้ว่าเหรียญพวกนี้นะครับ ซื้อซื้อจริงนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญราคาไม่สูง ราคาแบบยังไงอะ เป็นเหรียญเหรียญย่อยๆอะราคาไม่สูงนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อแต่ว่าซื้อจริงทุกรายการนะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญที่ขายได้จริงนะครับ ในกลุ่มซื้อขายแล้วก็ผมการันตีรับซื้อให้นะครับ ทางช่องผมไม่เน้นทำคลิปแบบ แบบยังไงขอขอพูดคำว่าไม่ทำคลิปแบบเวอร์เวอร์แบบเหรียญที่หายากนะครับ เพราะว่าเหมือนกับถ้าทำคลิปพวกนั้นนะผมก็ทำได้แต่ผมไม่อยากทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นการให้ความหวังหรือว่าให้อะไรเก็บในสิ่งที่แบบ มันมันมันไม่มันมันมันราคามันขายไม่ได้ครับ ก็เพื่อนๆน่าจะคงพอเข้าใจบ้างนะครับ ที่ผมพยายามอธิบายนะครับ มาพูดถึงเรื่องของผมดีกว่า <laughs> ก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของคนอื่นนะครับ ก็มา อันนี้ก็คือรายการเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าเฮ้ย เหรียญสองบาท ปีห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ ซื้อจริงนะครับ แล้วก็ มีเหรียญอะไรอีก เดี๋ยวตัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช็คเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะได้โอนตังให้กับพี่เขานะครับ พี่เขาก็น่าจะฝากนี่นะครับ น่าจะเป็นเลขที่บัญชี แล้วก็มีอะไร ฝากครับ เดี๋ยวผมต้องแกะดูนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ปีห้าหนึ่งนะครับ ราคาอาจไม่สูงนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่แบบ ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียน แล้วก็จำนวนการผลิตก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะครับ เก็บเก็บเหรียญแบบนี้นะครับ ทุกรายการที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ รับซื้อจริงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเก็บสะสมก็เก็บแนวนี้ได้นะครับ เก็บสะสมเหรียญที่สามารถขายได้ เวลาที่เพื่อนๆจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ นี่นะครับ อาจจะไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ก็คือยังไงอ่ะ ก็คือซื้อครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เงินร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย หรือเงินหลักร้อยก็มีค่าหมดนะครับ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ยุคนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการ ทำคลิปรับซื้อด้วย แล้วก็ ช่วยๆกันนะครับ เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ ช่องทางเลือก Saranrom Coin Channel นะครับ เป็นช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆ ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ สามารถขายกับผมได้โดยตรงเลยนะครับ การไปขายในกลุ่มซื้อขายเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็ มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ มันต้องมีเครดิต ต้องมี หลายๆอย่างนะครับ ความน่าเชื่อถือนะครับ มีประสบการณ์ในการขายนะครับ ก็หลายๆอย่างครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญแล้วก็ลงไปขายเลยเนี่ย โอกาสที่คนจะซื้อก็ ก็มีน้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ไม่เคยขายไม่มีเครดิตนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ วาระด้วยนะครับ ก็นี้ก็จะแยกให้นะครับว่าตัวไหน ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็พี่เขาอยู่มุกดาหารนะครับ ก็คุยกับผมแล้วก็ส่งเหรียญมาขายนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาแกะดูนะครับ ที่พี่เขาบอกว่าฝากฝากครับฝากครับ คือเหรียญอะไร อันนี้คือ อ๋อเหมือนกับเหรียญของทางวัดหรือเปล่าครับปลุกเสกนมัสการพระธาตุพนม อืม ไม่แน่ใจว่าพี่เขาฝากผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องไลน์ไปถามพี่เขาดูนะครับ ถ้าพี่เขาฝากผมก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นน้ำใจนะครับ เราก็ พูดคุยกันได้นะครับ ว่าเหรียญอะไรพวกนี้ผมก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ นี่นะครับ เรื่องเหรียญพวกนี้ ผมจะเน้นเหรียญที่ผมนำไปขายต่อได้นะครับ เน้นเหรียญที่ มีราคา ขายได้เร็วนะครับ แล้วก็นี่นะครับ การันตี รับซื้อด้วยนะครับ ช่องของผมนะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ผมได้เช็คของด้วย บันทึกคลิปการเช็คของไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าได้รับเหรียญตรงตามที่คุยกันไหมนะครับ ซื้อขายออนไลน์นะครับ ทุกครั้งผมแนะนำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมถ่ายคลิปไว้นะครับ เผื่อสินค้าหรืออะไรมีปัญหาเราได้ ได้แจ้งเคลมได้ได้มีหลักฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานของผมเช่นกันนะครับ ก็ทุกๆครั้งที่ผม ได้เหรียญมาผมก็จะถ่ายคลิปนะครับ บันทึกไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ ช่วงหลังผมมาทำ YouTube ก็เลยเอามาลงช่อง YouTube เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนักสะสมหรือว่า นักสะสมที่อยากจะเป็นพ่อค้านะครับ หรือเพื่อนๆไม่ได้เป็นนักสะสมแต่อยู่ในธุรกิจเหรียญแล้วอยากจะก้าวมาเป็นพ่อค้า ก็มาศึกษาคลิปของผมได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทักได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เนื้อเกินมีเรือนะครับ ก็อ่านบรรยายเยอะนะครับไม่ได้ดูเหรียญเลยก็ ฟังผมด้วยแล้วก็ดูเหรียญไปด้วยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เรือหงส์ก็ปีสามหนึ่งนะครับปีสามหนึ่งจะมีราคากว่าปีสามศูนย์นะครับเพื่อนๆตัวนี้สามหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหรียญสิบบาทปี ห้าสามนะครับก็พบเจอน้อยอีกเช่นกันนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสพบเจออยู่นะครับนี่ก็ได้มาสี่เหรียญก็เป็น สองบาทปีห้าศูนย์ สองบาทปีห้าหนึ่งเหรียญที่ระลึกแล้วก็วาระพิเศษนะครับ ออมสินกับราชบัณฑิตนะครับ นี่นะครับก็วันนี้ก็มีมาแบ่งปันเหมือนกันนะครับ FC จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมร้านผมอยู่สุราษฎร์ธานีก็มีพี่ๆทักพี่เขาทักไลน์มาเขาเก็บพวกเหรียญวาระพวกเนี้ย เก็บหกสิบเอ็ดวาระเขาก็ทยอยเก็บผมก็เออแนะนำไปไม่เป็นไรอยู่อยู่สุราษฎร์เหมือนกันขาดตัวไหนก็แวะมาดูได้นะครับก็แบ่งปันกันได้นะครับส่วนพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ก็มีแบ่งปันไปหลายท่านนะครับผมก็ทั้งซื้อทั้งขายนะครับก็มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาตอบได้เท่าที่ผมรู้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเลขที่บัญชีนะครับ ใช่ครับพี่เขามีรายการ มาให้นะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีเลขที่บัญชีนะครับ นี่นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากประมาณนี้นะครับก็ซื้อจริงนะครับช่องผม Saranrom Coin Channel ถึงว่ารายการที่ประกาศรับซื้ออาจจะไม่ใช่ราคาหวือหวาหรืออะไรมากมายแต่ว่าเป็นเหรียญที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญนะครับไม่เน้นขายฝันไม่เน้น จินตนาการเรื่องเหรียญให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเน้นแต่ โลกของความจริงนะครับที่ซื้อขายกันจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะเป็น ส่วนเล็กๆอยากจะเป็นช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับในการส่งเหรียญมาขายพวกนี้นะครับเป็นสื่อกลางในการรับซื้อเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้รู้จักกลุ่มซื้อขายหรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ อยากให้นึกถึงช่องผมนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับเหรียญพวกนี้นะครับราคาอาจไม่สูงเก็บไว้เยอะๆทางผมรับซื้อหมดนะครับนี่นะครับ อันนี้ผมก็รับซื้อนะครับก็ลองเช็คราคาดูกับหลายๆร้านใหญ่ๆได้นะครับว่าแบบนี้เขารับเท่าไหร่นะครับ ลองถามร้านใหญ่ๆดูนะครับเขารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาเช็คกับร้านผมดูนะครับว่าราคาเป็นยังไงก็ เล็กๆน้อยๆครับวันนี้ก็มา มาพูดบรรยายแล้วก็รีวิวแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับก็ไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของผมนะครับก็ผมจะพยายามพัฒนาแล้วก็จะนำสิ่งใหม่ๆนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับก็มีอะไรก็ติชมก็ ทักกันมาบอกได้นะครับผมยินดี รับฟังนะครับแล้วก็พร้อมที่จะนำไปปรับปรุงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับว่าจะทำสักห้านาทีตอนนี้ก็ไปประมาณเกือบสิบนาทีแล้วคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ